นครปฐม ฝ่ายปกครองตำรวจ ลงพื้นที่ตรวจสถานที่เก็บยุทธภัณฑ์ โปตัสเซียม คลอเรต ที่อำเภอดอนตูม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าปลัดอำเภอฝ่ายปกครอง พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบตามใบอนุญาตตามหนังสือด่วนที่สุด ที่ มท 1307.4/ว 24132 จากอธิบดีกรมการปกครองถึงนายอำเภอทุกอำเภอ เนื่องด้วยเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บสินค้าโดยเจ้าของลักลอบนำดอกไม้เพลิงมาเก็บไว้บริเวณบ้านมูโนะ หมู่ที่ 1 ตำบลมูโนะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส โดยแรงระเบิดเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก นับเป็นเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกันที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือด่วนที่สุด ลงวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 กำชับแนวทางการควบคุมตรวจสอบผู้รับใบอนุญาตให้ทำสั่งนำเข้าหรือค้า ซึ่งดอกไม้เพลิง แจ้งผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อเป็นมาตรการในการป้องกันควบคุมตรวจสอบเกี่ยวกับการดำเนินการของผู้รับใบอนุญาตให้ทำสั่งนำเข้าหรือค้า ซึ่งดอกไม้เพลิงเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ตลอดจนให้การดำเนินการตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน วัตถุระเบิด ดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธเมื่อปี พ.ศ. 2490 เป็นไปด้วยความถูกต้อง กรมการปกครองจึงขอให้อำเภอดำเนินการตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุด ลงวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 ดังกล่าว และขอให้นายอำเภอเร่งตรวจสอบสถานที่ที่อาจเป็นโกดังเก็บดอกไม้เพลิง หรืออาคารลักลอบเก็บดอกไม้เพลิง รวมทั้งที่มาของดอกไม้เพลิงดังกล่าว ได้มาอย่างไร ทั้งนี้ให้อำเภอรายงานผู้ว่าราชการจังหวัด และกรมการปกครองภายในวันที่ 30 กรกฎาคม 2566 นครปฐม นายสุพล สยามบุญนันท์ นายอำเภอดอนตูม ได้มอบหมายให้นายสุวิทย์ อังสุภากร ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง พร้อมด้วยพันตำรวจเอกดลชัย ปิ่นปัก ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรดอนตูม ได้มอบหมายให้อาสาสมัครร้อยตำรวจเอกวิสันต์ บุญประสบ รองสารวัตรสถานีตำรวจภูธรดอนตูม เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจรถยนต์ ผู้ใหญ่บ้าน ลงพื้นที่ตรวจสถานที่ทำและค้าพลุดอกไม้เพลิง ในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลสามง่าม อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม อยู่ที่บ้านเลขที่ 143 พบเจ้าของบ้านนายสมหวัง บัวงาม อายุ 67 ปี เป็นเจ้าของบ้านพร้อมนำเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรดอนตูม เข้าตรวจสอบสถานที่เก็บยุทธภัณฑ์ โปตัสเซียม คลอเรต เป็นที่เก็บยุทธภัณฑ์เก็บได้ไม่เกิน 900 กิโล ใบอนุญาต 1/2566 จากการตรวจสอบพบจำนวน 3 กระสอบ กระสอบละ 25 กิโล ในตัวอาคารที่เก็บขนาด 2 คูณ 2 เมตร และมีการทำคันดินประมาณเกือบ 2 เมตรล้อมรอบ โดยนายสมหวัง บัวงาม เจ้าของทำพลุไฟในพิธีต่างๆ ได้นำเอกสารใบขออนุญาต มาให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสถานที่เก็บยุทธภัณฑ์โปตัสเซียม คลอเรตนั้น ในการจัดเก็บเป็นไปตามระเบียบของกรมการปกครองถูกต้องตามที่ขออนุญาตเอาไว้กับอำเภอดอนตูม ปณิทัศน์ มามีสุข นางสาวปณิดา มามีสุข ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน